เมื่อฤดูหนาวใกล้เข้ามา เขาต้องกักตุนอาหารล่วงหน้าให้เพียงพอสำหรับครอบครัว แกะหางใหญ่ที่มีเนื้อรสดีไม่สาบ เหมาะสำหรับทำเนื้อแกะตากแห้ง เนื้อสด 5 กิโลกรัม เมื่อตากแห้งตามธรรมชาติเพื่อลดความชื้น จะได้เนื้อแห้งเพียง 2 กิโลกรัม รสชาติที่เข้มข้นและพกพาสะดวก ทำให้นี่เป็นอาหารยังชีพที่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ คนเลี้ยงสัตว์รู้ดีว่ารสชาติที่โดดเด่นนี้เป็นของจำเป็นเพื่อผ่านฤดูหนาวอันยาวนาน ฤดูกาลผลัดเปลี่ยนเวียนไป สำหรับคนเลี้ยงสัตว์ เนื้อแกะนุ่มๆคือรางวัลปลอบประโลมใจ หลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน